สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดนะฮะมาเจอกับผมก็จะเจอรถเข้าใหม่นะครับวันนี้นะฮะผมได้หยิบในส่วนรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะแบรนด์รอนนะฮะแล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะครับแล้วก็เป็นรถนะครับรุ่นยอดนิยมนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านถามหากันเขาเยอะมากเยอะมากนะครับสำหรับตัวนะครับ Mitsubishi Pajero Sport ด้านหลังนี้นะครับสามคันนะฮะเป็นตัวหน้าพนมแล้วก็ตัวก่อนหน้าพนมปีสิบสองนะครับนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังหานะครับ Pajero นะครับตัวหน้าพนมนะครับแล้วก็ตัวก่อนหน้าพนมนะฮะห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะฮะหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะสามารถติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะฮะ รถสามคันนี้นะฮะจอดอยู่ที่ นะครับเสรีไทยเจ็ดสิบหน้าปากซอยเลยนะฮะเปิดบริการทุกวันเวลาเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะฮะสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะที่สนใจนะครับอยากจะออกรถกับผมนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับนะแล้วก็ มีในส่วนตัวรับประกันหลังการขายบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหนึ่งปีนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเพื่อนก่อนที่จะไปดูนะครับรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมให้หน่อยผมบอกได้เลยว่าสามคันนี้นะรถสวยเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรับประกันบอดี้โครงสร้างไม่มีเล่มเล่มไม่มีชำรุดสูญหายด้วยนะครับไปเราไปดูกันเลยครับผมตามมาครับ อ่ะมานะครับเพื่อนเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ทั้งสามคันนี้นะฮะว่าคันไหนน่าสนใจนะฮะอย่างที่บอกนะครับคันขวามือผมคันแรกสีขาวนะครับจะเป็นตัวปีสองพันสิบสองขับสองนะฮะคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับคันตรงกลางนะฮะปีสองพันสิบสี่นะครับจดสิบห้านะครับคันนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็คันสีดำเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับปีสองพันสิบสี่จุดสิบห้าเหมือนกันนะครับตัวนี้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับนะเพื่อนๆชอบคันไหนยังไงก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะ สองจุดห้า ดี ไอ ดี Common Rail นะครับเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับก็เป็นโฉมก่อนหน้าพนมนะครับผมนะได้เป็นสีขาวด้วยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ใสๆแบบนี้เลยนะครับมีในส่วนตัว นะฮะที่ล้างโคมไฟมาให้นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ นี่เลยนะฮะตัวรถนะฮะได้เดิมๆไม่มีชนหนักที่ความจมน้ำนะฮะตัวนี้ก็นะครับได้ทำการนะครับเก็บรายละเอียดมาให้แล้วนะครับสีเสือต่างๆนะครับเก็บมาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนตัวล้อยางนะฮะก็ยังเป็น ยางเดิมๆนะฮะตัวนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับในส่วนตัวล้อนะครับยางนะครับยางเสื่อมสภาพแล้วนะครับนะยางจะได้เป็นยางไซส์สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ นะฮะก็ ยางปีสิบเก้าล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะฮะสวยๆดิสเบรกคู่หน้าแบบนี้นะฮะช่วงลงช่วงล่างต่างนะครับเดิมๆนะครับบันไดข้างนะครับเป็นบันไดข้างเดิมๆนะครับ นะกระจกด้านหน้าก็จะเป็นลายน้ำของ Mitsubishi นะครับกระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับมี roof rack นะครับบนหลังคามาให้นะครับ สีสวยๆเลยนะครับเบาะเปิดสีโครเมียมนะครับ นะด้านในก็จะได้เป็นสี two-tone นะครับนะสีดำตัดกับสีเบจสีครีมนั่นเองนะครับมี welcome light นะฮะตัว sealer ต่างๆนะครับก็นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับผม น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะครับผมนะเบาะไฟฟ้านะข้อดีของ Pajero เนี่ยคือถึงแม้จะได้เป็นรถปีสิบสองนะครับเขาก็ไม่กักนะครับในส่วนตัวเบาะเนี่ยคือให้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ น็อตเนิร์ดต่างๆเดิมๆนะครับนะรายละเอียดคู่มือต่างๆอยู่ครบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้าแล้วนะครับนะตัวเครื่อง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซีซี นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้านะครับ นะตัวนี้ก็เป็นรถลำดับที่สี่นะครับเป็นชื่อของบริษัทแล้วนะครับ ติดจอ Android มาให้ขนาดเก้านิ้วนะฮะ แอร์ manual เกียร์ออโต้นะครับแบบนี้เลยนะครับนะรายละเอียดภายในค่อนข้างสวยแอร์ก็จะเป็นแอร์ราวแล้วนะครับผม นะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับพี่ๆนะครับสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะตัวรถก็ได้เป็นปีสองพันสิบสองแท้นะครับ สองแท้เบาะเบิดต่างๆนะครับก็ หุ้มให้ใหม่แล้วนะครับหุ้มให้ใหม่แล้วนะครับผม นะภายนงภายในนะครับพวงมาลัย multi นะครับ พวงมาลัย cruise control ยังไม่มี multi นะครับผมนะ นี่แอร์ก็จะเป็นแอร์ราวแล้วนะครับน็อตเนอร์ต่างๆนะครับตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลย นะฮะของเรารับประกันอยู่แล้วนะครับ body โครงสร้างกระจก immobilizer นะครับ นะกระทรงคัสซีนะครับสีดำสีสวยเลยนะครับตัวรถคมสันต่างๆเดิมๆนะครับไฟท้ายใสๆนะครับ มี กล้องถอยหลังมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ อ่านี่เลยนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันนะครับ ตัวรายละเอียดเมคอาร์ตนะครับ เมคอาร์ตต่างๆเดิมๆเลยนะครับผม น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะครับ นะตัว นะตะเข็บเม็ดอาร์ตสวยๆนะฮะ นี่นะฮะเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะฮะรถไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับกล่องเกินต่างๆมีมาให้ครบนะครับ นะอุปกรณ์ต่างๆก็อยู่ครบนะครับเบาะก็สามแถวเจ็ดที่นั่งแบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถปีสองพันสิบสองนะครับ สองจุดห้า จี ที นะครับปีสิบสอง นะครับ นะรีโมทนะครับแบบนี้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้ามาให้นะครับแล้วก็กระจกพับปรับไฟฟ้ามี Pedal Shift มาให้ด้วยนะครับ เบาะไฟฟ้านะฮะ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับนะได้เป็นจอ Android ด้วยนะครับ นะใครที่สนใจนะฮะคันนี้นะครับงบไม่ถึง สี่แสนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับยังว่างอยู่นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับจอ Android สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Hotspot ต่างๆได้หมดเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับเพื่อน เราไปดูห้องเครื่องกันนะฮะว่าเป็นไงนะครับ อ่ะนะครับ เครื่องดีเซลนะฮะ สองจุดห้า นะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะฮะห้องเครื่องนะครับนะเป็นตัวเครื่อง common rail ด้วยนะครับทางลงทางหน้าต่างๆเดิมๆนะครับผมนี่เลยนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับผม เครื่องเดิมปกตินะครับ นี่นะฮะใครที่สนใจคันนี้นะครับแคปหน้าจอนะครับ ส่งมาให้ผมได้เลยนะสำหรับคันนี้เป็นตัว Pajero Sport สองจุดห้า จี ที Auto ขับสอง ปี สองพันสิบสอง นะครับนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ นะสนใจทักหาผมได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันที่สองกันต่อ คันที่สองคันนี้นะครับเป็นหน้าพนมนะฮะโฉมหน้าพนมแล้วนะครับปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นะคันนี้ นะครับเปิดเสนอขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะได้เป็นสีเทานะครับ นะเลขไมล์ตัวนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะครับได้เป็นสีเทานะตัวท็อปนะฮะตัวท็อปสวยๆเลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับนะมีไฟ daytime มาให้แล้วนะฮะโฉมนี้นะครับนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้คมสันต่างๆบางๆนะครับยางนะฮะจะได้เป็นยางยี่ห้อโอตานินะครับ ยี่ห้อโอตานิปี สองพันยี่สิบ นะครับยางปี สองพันยี่สิบล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะฮะช่วงลงช่วงล่างต่างๆเงาแวบเลยนะครับคันนี้เงาแวบเลยนะครับนะกระจกพับปรับไฟฟ้าภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยเบ้าเปิดสีโครเมียมนะครับ แบบนี้นะครับภายในจะได้เป็นภายในดำนะฮะนะตัวซีเลอร์นะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับเมคอาร์ตต่างๆนะครับมี welcome light นะครับตัวนงตัวน็อตต่างๆสวยๆเลยเห็นไหมนะครับเบาะก็นะครับแก้มเบาะต่างๆนะครับก็อยู่สองภาพ นะครับเดิมๆนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นรถนะครับ ลำดับที่สี่เหมือนกันนะฮะนะเป็นบริษัทของเราแล้วนะครับผมนะ นะเป็นรถปี สองพันสิบสี่จุดสองพันสิบห้า นะครับนะตัวขับสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้านะครับ ภาษีก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับนะหน้าสิบแปดนะครับก็ไม่มีระบบ ชำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับผมนะ นี่เลยนะครับหน้าสิบแปด สวยเดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี map มาให้นะครับ กระจกด้านหลังก็เป็นตัวตัดแสงมาให้แล้วนะครับ เกียร์ออโต้นะครับนะอันนี้ก็จะมีจอตรงกลางมาให้ด้วยนะครับพวงมาลัย multi cruise control นะครับ สวยๆนะครับภายในค่อนข้างสวยนะฮะคันนี้ นี่เลยนะครับ ติดฟิล์มมาให้ใหม่นะครับรถทุกคันนะของเรานะครับจะติดฟิล์มมาให้ใหม่ทุกคันเลยนะครับ อ่าอยู่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนตัวฟิล์มนะครับ นี่นะฮะรถปีสิบสี่นะครับ นะพรมต่างๆจะได้เป็นพรมเดิมจากโรงงานเลยเห็นไหม นี่นะฮะ นะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะฮะพี่ๆนี่เลยนะครับอันนี้คือวันนี้มารีวิวแบบ นะครับรวมสต็อกนะครับเจ้าตัวปาเจโร่นะโฉมนี้มาให้ดูนะครับนะเห็นถามกันเข้ามาเยอะ นะครับไฟตรงไฟท้ายต่างๆเดิมๆเลยนะครับมีกล้องถอยหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ นะครับ มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ คือตัวนี้เมคอาร์ตต่างๆนะครับได้เดิมหมดเลยเห็นไหม นะครับได้เดิมหมดเลยน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะครับในส่วนของตัวเมคอาร์ตด้านหลัง ก็เดิมๆนะครับ นี่เบาะสวยๆเลยแอร์ราวแล้วด้วยนะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะคันนี้ นะครับ อ่านะครับเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันก่อนได้เลยนะฮะพี่ นะครับ จะเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะฮะได้หมดเลยนะฮะตัวตะเข็บต่างๆนะฮะเดี๋ยวแกะให้ดูนี่ เห็นไหมชัดเจนเลย นะครับชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะอยากถ้าพี่แบบพี่ๆอยู่ใกล้ๆก็เข้ามาดูรถกันก่อนก็ได้กุญแจรีโมทนะครับ นะเบาะไฟฟ้านะครับ นี่นะฮะคันนี้เลขไมล์นะครับ อ๋อคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะผมพูดผิดไปนะฮะอีกคันที่ไมล์ไม่ถึงแสนปล่อยไปแล้วสีขาว นะครับนี่ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันนะครับนี่เลยนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับปีสิบสี่นะครับ จอนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นะครับไปดูห้องเครื่องกันนะฮะ คันนี้ปีสิบสี่จุดสิบห้านะครับ ไมล์เอ๊ะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สีเทานะสีเทาด้วย นี่นะครับตัวน็อตนะครับใสๆเลยนะฮะคันนี้ นะฮะน็อตใสๆเลยนะสติ๊กเกอร์โรงงานนะครับแก้ม เดิมนะฮะแล้วก็รอย รอย mark โรงงานอยู่ครบนะครับ นี่นะฮะตัว sealer ต่างๆนะครับอยู่ครบแล้วก็แผ่นฉนวนความร้อนจะอยู่แบบสภาพแบบ สวยๆเลยนะครับเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ทางหน้าเมคเมคอาร์ตสวยๆนะครับก็ใครที่สนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับอ่าแคปหน้าจอไว้ได้เลยแล้วก็คันสุดท้ายคันนี้นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะผมเพิ่ง ลงคลิปนะเดี่ยวไปเมื่อวานนะครับก็วันนี้เดี๋ยว มาจัดแบบรวมนะคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับเป็นรถบ้านนะครับคันนี้ใครที่แบบสนใจซื้อเงินสดไม่มีแวกนะครับ ในสองคันจะมีแวกนะครับนะคันนี้เป็นรถบ้านเลยปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า สองจุดห้า นะครับ จี ที นะครับ สีดำนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าโลนะฮะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับนะเดี๋ยวไฟดวงตาด้านหน้าเดี๋ยวเราไปขัดให้นะครับบอกได้เลยว่าสีดำเนี่ยถ้าได้ล้างได้ขัดสีเคลือบต่างๆมันจะเงามากนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะก็ออปชั่นต่างๆเหมือนเดิมนะฮะรถบ้านด้วยคันนี้นะครับ นะรถบ้านด้วยนะครับ อ่านี่เลยนะครับ ยางยืนต่างๆเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพื่อนเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ในส่วนตัวยางนะครับล้อแม็กขอบสิบเจ็ดดิสเบรกนะครับคู่หน้านะครับช่วงบนช่วงล่างต่างเดิมๆเลยนะครับบันไดข้างนะฮะกระจกด้านหน้านะครับ เดินกระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้านะครับ อ่ะเบาเปิดสีโครเมียมภายในดำนะครับ อันนี้คือภายในเดิมๆนะพี่ๆดูนะครับสภาพเดิมๆปีกบงปีกเบาะมีอยู่สภาพเดิมนะมีลายแตกลายงานหน่อยนึง นะครับแต่ตัวรถได้เดิมมากนะดูนะครับน็อตเนื้อต่างๆไม่มีขยับ มี map มาให้นะครับเกียร์ออโต้นะครับกระจกด้านหลังนะครับเป็นตัวตัดแสงนะครับหรือว่าตัวนี้นะครับมันไม่ล็อกนะฮะเดี๋ยวผมแก้ให้นะครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมซ่อมให้ อ่านะครับมันไม่ล็อกนะฮะที่มีตำหนินะครับผม ก็พวงมาลัยก็ถือว่านะครับ ไม่มีไม่มีลอกนะก็ถือว่าเจ้าของเก่าก็คือ นะครับใช้ดีใช้ดีมากนะครับนะจงจอต่างๆนะครับจอก็จะมีจอกลางมาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าสวยภายในถือว่าสวยเลยแหละคันนี้นะครับ อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานหน่อยนะครับด้านข้างนะครับผม นะตัวรถก็นะครับ ปี สองพันสิบสี่ แท้ สิบสี่จุดสิบห้า ไม่ใช่ สิบสี่ แท้พรมนะฮะอยู่ครบนะครับพรมอะไร multi cruise control paddle shift นะฮะจอนะครับอยู่ครบเลยนะครับ นะบนหลังคามี roof rack มาให้นะครับ นะไฟท้ายไม่มีแตกลายงานนะครับ นะตัวนี้ก็มีกล้องถอยหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ครบ อ่ะภายในกันต่อนะครับ เม็ดอาร์ตต่างๆนะครับได้เดิมหมดเลยนะครับ น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะครับเพื่อน นี่เลยโอ้คันนี้ถือว่าสวยถือว่าสวยนะสภาพที่แบบเข้ามายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะสภาพแบบนี้ ผมผมถือว่าสวยนะครับ นะอันนี้คือแจ้งแบบพี่ๆตรงๆเลยคันนี้ถือว่าสวย นะถ้าได้ล้างขัดเคลือบสีหน่อยนะฮะที่สีดำผมบอกเลยว่าเงามากนะครับ ถือว่าสวยคันนี้นะครับภายในนะฮะดู ตัวรอย sealer นะครับได้เดิมหมดเลย นะก็ตรงนี้จะมีริ้วรอยหน่อยนะพี่ นะปกติแล้วรถมือสองจะไม่มีริ้วรอยเป็นไปไม่ได้ครับ นะอันนี้คือได้เดิมมากนะครับ เบาะเบิดต่างๆก็ถือว่านะครับ ใช้งานไม่หนักนะ กับเลขไมล์แสนห้านะครับ นะมีแบบนิดหน่อยนะครับก็ถือว่ารับได้ถ้าเป็นว่าผมผมถือว่าผมรับได้นะ ปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับ สภาพแบบนี้นะครับนะกับไมล์แสนห้านะ ผมถือว่าโอเคเลยแหละนะครับโอเคเลยแหละดู แกะยากมาก โหแกะยากมากนะครับ นี่นะตะเข็บ เอส อาร์ แค่นี้ก็รู้แล้วพี่นะฮะรถเดิมไม่เดิมนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆนะครับ กุญแจรีโมทนะฮะรีโมทแบบนี้นะครับ เบาะเนี่ยดูนะฮะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของรถมือสองนะเกือบทุกคันนะฮะจะปีปีกเบาะตรงนี้มันจะล้มนะครับ ถ้ายิ่งอย่างผมอ้วนๆเนี่ยนะอย่างรถผมนี่คือแบนแบบนี้เลยนะแบนอยู่แบบนี้เลยนะครับ นะตัวนี้ก็ถือว่าเขานะครับ เนี่ยเช็คเพิ่งเช็คระยะเมื่อเดือนสองเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ไม่ นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับ นี่เลยนะครับเกียร์ออโต้จอเดิมๆนะฮะกระจกตัดแสงนะครับ สวยงามนะฮะสวยงามก็ถือว่าได้ไปก็นะครับ กล้าผมกล้าการันตีนะฮะคันนี้ สวยนะครับอันนี้คือเรายังไม่ปรับสภาพ เดี๋ยวไปพาไปดูห้องเครื่องหน่อยนะครับ พาไปดูห้องเครื่องหน่อยถือว่าตัวรถนะ บางๆนะครับก็เดี๋ยวรอตรงนี้นะฮะเดี๋ยวลองขัดดูนะครับนะถ้าขัดไม่ออกก็อาจจะต้องนะครับทำสีนะครับมีริ้วรอยตรงนี้นะฮะอาจจะต้องทำสี นะครับแต่ว่าตัวรถนะครับพี่ รถมือสองเนี่ยขอให้แบบหน้าหลังเดิมรถแบบไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำก็พอนะฮะดูตัวนุงตัวน็อตนะครับ ได้เดิมหมดเลยนะฮะน็อตไม่มีขยับนะครับผม เนี่ยโหน็อตใสๆเลยนะครับ นี่นะฮะมาร์กโรงงานอยู่ครบห้องเครื่องนะครับอันนี้เรายังไม่ล้างนะครับ นะฮะเรายังไม่ล้างนะครับผม สวยๆเลยนะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะคันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะสำหรับสามคันนี้นะครับพี่ๆดูแล้วสนใจคันไหนนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะก่อนจะกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมมะยุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ